กลับมานิวข่าวเช้าช่วงนี้นะครับเราจะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับมีคนร้ายก่อเหตุป่วนที่จังหวัดปัตตานีนะครับ
ครับ อืม
มีการเผาหลายจุดด้วยกันนะครับแล้วก็มีการลอบยิงพลทหารเนี่ยเสียชีวิตไปหนึ่งรายครับ
ครับ
เมื่อเวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับเมื่อคืนนี้ครับได้มีกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบครับ ได้ก่อเหตุที่จังหวัดปัตตานีและก็สงขลารวมทั้งนราธิวาสหลายจุดนะครับ โดยที่หนักที่สุดก็อยู่ที่ปัตตานีนะครับซึ่งเรื่องนี้ครับพลตำรวจตรีปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บังคับการภูธรตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีนะครับ ก็ได้รับรายงานแล้วก็สั่งให้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวัง เพราะว่ามีคนร้ายไม่ทราบจำนวนเนี่ยยิงเข้าไปใส่หม้อแปลงไฟฟ้าทำให้ระเบิดขึ้นมาสองจุด ก็คือที่บริเวณสำนักงานที่ทำการทหารผ่านศึกหมู่สี่ตำบลบานาอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีอีกที่หนึ่งคือหมู่สองตำบลตะลุโบะอำเภอเมืองปัตตานีครับทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นไฟฟ้าดับครับ ส่วนที่อำเภอหนองจิกก็มีคนร้ายไปลอบวางระเบิดเสาไฟฟ้าสองจุดเช่นเดียวกันก็คือระหว่างพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลตุตุยงนะครับแล้วก็พื้นที่หมู่หนึ่งตำบลดอนรักอำเภอหนองจิกครับเป็นเหตุให้เสาไฟฟ้าเสียหาย ส่วนจุดที่สองเนี่ยมีคนร้ายประมาณสี่คนครับใช้รถกระบะนะครับเข้ามาครับขับเข้ามาแล้วใช้วุธปืนยิงข่มขู่พนักงานร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นที่อยู่ในปั๊มปตทดอนยางขาขึ้นหาดใหญ่ บนถนนสายสี่สิบสามปัตตานีหาดใหญ่หมู่เจ็ดนะครับ จากนั้นมีการราดน้ำมันเบนซินเผาครับทำให้ไฟนั้นลุกไหม้ขึ้นมาอย่างรุนแรงที่ร้านเซเว่นแห่งนี้ แล้วก็มีการยิงซ้ำเข้ามาใส่ด้วยนะครับก่อนจะหลบหนีไปแล้วก็ยังวางระเบิดไว้สองลูกแล้วทำให้ระเบิดนั้นระเบิดขึ้นมาที่หน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่นที่กำลังไฟไหม้อยู่นี่แหละครับก็ซ้ำเข้าไปอีกครับอยู่ที่ใต้ต้นไม้ทางเข้าปั๊มแต่ว่าอันนี้ไม่มีคนเจ็บนะครับ
ครับ
ส่วนอีกที่หนึ่งคือที่อำเภอยะหริ่งครับมีการก่อกวนนะครับจุดตรวจเจ้าหน้าที่ทหารพรานที่บริเวณถนนสายสี่สิบสองหมู่ห้าบ้านจะบังโตกูครับตำบลตันหยงดาลอไม่มีใครบาดเจ็บครับอีกจุดหนึ่งเป็นการเผายางรถยนต์อยู่ที่หมู่หนึ่งบ้านโตตีเตตำบลตันหยงจึงงาอำเภอยะหริ่ง แล้วก็จะมีการลอบวางระเบิดด้วยนะครับเมื่อคืนนี้มีการลอบวางระเบิดบนถนนสายสี่สิบสองฝั่งขาขึ้นปัตตานีหมู่สามบ้านตำมะสูตำบลตันหยงดาลอครับสองจุดด้วยกันตรงนี้นะครับ อีกที่หนึ่งครับสายบุรีครับคนร้ายลอบเผายางบนสะพานในพื้นที่หมู่สองบ้านกอตอตำบลบือเระอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเขตรอยต่อกับนราธิวาสด้วย
ครับ
จากนั้นมีเหตุคนร้ายยิงเข้าใส่ป้อมตำรวจ ในพื้นที่หมู่หนึ่งที่บ้านเตราะบอนด้วยนะครับที่อำเภอสายบุรีเช่นเดียวกันอันนี้ก็ไม่มีผู้บาดเจ็บนะครับแล้วก็มีรายงานว่ามีการลอบวางระเบิดเสาไฟฟ้าบนถนนสายสี่สิบสองหมู่หก ตำบลเตราะบอนนะครับเสาไฟฟ้าเนี่ยล้มลงมาขวางถนนนะครับเสียหายไปสี่ต้น
อืม
ไฟฟ้าก็ดับอีกแล้วก็ยังมีรายงานด้วยว่าขณะที่กำลังเกิดเหตุวุ่นวายอยู่นี่แหละครับก็มีคนร้ายอีกสี่คน
ครับ
ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนนี่แหละครับใช้วุธปืนไม่ทราบขนาดยิงเข้าใส่ป้อมปฏิบัติการ ที่ปัตตานี ยี่สิบสาม นะครับเป็นเหตุให้กระสุนปืนถูกพลทหารนพพลแก้วเพชรเสียชีวิตในที่เกิดเหตุครับ
นี่ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นเรียกว่าป่วนกันหลายพื้นที่นะครับปัตตานีสงขลานราธิวาสเดี๋ยวช่วงนี้ไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะครับกับท่านรองโฆษกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่นะครับพันเอกยุทธนามเพชรม่วงอยู่ในสายกับเราครับสวัสดีครับท่านรองโฆษกครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จริงๆแล้วโดยรวมเนี่ย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดตอนนี้เราสามารถนับได้อย่างชัดเจนหรือยังครับว่าเกิดทั้งหมดเนี่ยกี่จุดแล้วก็ที่ไหนกันแน่ครับท่าน
สำหรับเหตุการณ์ ก่อกวน เมื่อคืนนี้นะครับอยู่อยู่ระหว่างการเข้าตรวจสอบพื้นที่ครับเนื่องจากว่าในบางพื้นที่เนี่ยเป็นเป็น
ครับ ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลากลางคืนครับแต่โดยภาพรวมของสถานการณ์ทั้งหมดในขณะนี้เนี่ย ทางกองในการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าและกำลังร่วมสามฝ่ายเราได้ควบคุมสถานการณ์ทั้งหมดได้แล้วนะ
ครับ
ครับ
ครับอยู่ในเรื่องของการ โดยทางท่านพลพลโทปริวัตินาคท่านแม่ทัพภาคที่สี่และผู้บัญชาการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ได้สั่งการให้เข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุนะครับรวบรวม
ครับ
พยานหลักฐาน นะครับแล้วก็ ประเมินสถานการณ์การข่าวร่วมกันทุกฝ่ายนะครับ
อืม
เพื่อที่จะนำผู้กระทำผิดมาลงโทษนะครับวางมาตรการ
ตอนนี้จาก จากรายงานว่าพลทหารนพพลเสียชีวิตแล้วยังมีรายงานเพิ่มเติมว่ามีใครบาดเจ็บเพิ่มเติมไหมครับท่านครับ
ครับ ตอนนี้มี รายงานในเขตของปัตตานีนะครับน่าจะมี รปภของ ของ โชว์รูมแห่งหนึ่งนะครับในการตรวจสอบครับ
ครับครับ
ในการตรวจสอบครับแต่คิดว่าการตอนจากการเราก็คุมได้นะครับประเด็นนะครับควบคุมให้เกิดความเรียบร้อยเป็นอยู่ในช่วงช่วงการ ประเมินก็รวบรวมหลักฐานเพื่อจะติดตามผู้ก่อเหตุรุนแรงนะครับ
ครับ เอ๊ะ
การบังคับใช้กฎหมายครับ
ครับครับท่านครับแล้วตอนนี้เราสามารถประเมินสาเหตุเบื้องต้นได้หรือยังครับว่าทำไมเหตุการณ์มันเกิดขึ้นภายในคืนเดียวเริ่มแต่สี่ทุ่มเนี่ยแต่ว่าหลายพื้นที่แล้วก็หลายจุดมากขนาดนี้สาเหตุนี้มันน่าจะมาจากเรื่องอะไรครับ
เหตุการณ์ส่วนใหญ่นะครับจะเห็นได้ว่าเป็นการก่อกวนเป็นส่วนใหญ่นะครับว่า
ครับ
ครับ
เป็นการเผายางหรือการ ดำเนินการต่อเสาไฟฟ้านะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ทางกำลังร่วมสามฝ่ายเราเนี่ยได้ใช้งานเกิดการเชิงรุกทั้ง ด้านด้านการใช้กฎหมายนำนะครับแล้วก็ในเรื่องของการดำเนินการเรื่องงานการมวลชนและงานการเมืองตลอดการเดินหน้างานเพื่อความมั่นคงของประชาชนครับก็ทำให้กลุ่มบางกลุ่มเนี่ยอาจจะอยากแสดงความมีตัวตนอยู่ในสังคมนะครับ
ครับ อืม
เพราะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นเนี่ย แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยตามนโยบายของท่านแม่ทัพภาคที่สี่เรื่องของ กฎหมายดำทหารตามการเมืองขยายเราคงต้องดำเนินการเร่งรัดนะครับ หารวบรวมพยานหลักฐานนะครับแล้วก็ดำเนินการเยียวยากับผู้ที่ได้รับผลกระทบครับแล้วก็ เตรียม หามาตรการที่จะนำผู้กระทำผิดลงโทษและวางมาตรการเพิ่มเติม
อืม
ในพื้นที่นะครับ
เอ่อตอน
เอ๊ะ
ก็ ก็อยากจะขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนครับว่าช่วยกรุณา เป็นหูเป็นตานะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราปฏิบัติการเชิงรุกได้ในหลายในหลายในหลายเหตุนะครับสามารถติดตามจับกุมครับด้วยกฎหมายกับผู้ก่อเหตุได้เพราะว่าพี่น้องประชาชนให้ข่าวสารครับ
เอ๊ะแล้วแบบนี้เราพอจะ
ก็คงจะต้อง
คาดได้ไหมครับว่ากลุ่มที่บอกว่าพยายามที่จะมีตัวตนขึ้นมาแล้วก็ก่อเหตุป่วนในคืนนี้ เป็นกลุ่มไหนฮะ
ผมก็ ได้ทราบว่าขณะนี้อยู่ในช่วงที่เรากำลัง รวบรวมพยานหลักฐานและประเมินสถานการณ์ด้านกันครับ
ครับ
ครับครับ
เรามีข้อมูล หลายส่วนอยู่นะครับแต่ว่าอย่างที่แต่ขออนุญาตรวบรวมพยานหลักฐานครับ
เอ๊ะบางบางคนวิเคราะห์ไปถึงขั้นว่าหลังจากนี้เนี่ยเอ่อเพิ่งจะเกิดเหตุขึ้นเป็นครั้งใหญ่ครั้งแรกก็ว่าได้หลังจากที่เรามีรัฐบาลส่วนหน้าหรือว่าคณะทำงานชุดพิเศษนี่แหละครับรวมไปถึงอีกประเด็นที่มีการข่าวออกมาชี้แจงว่าอาจจะมีการป่วนกทมด้วยอันนี้มีความเชื่อมโยงกับแต่ละส่วนนี้ยังไงไหมครับท่านครับ
ยังไม่มีข้อมูลข่าวสารที่เชื่อมโยงถึงนะครับ
ครับ
ยังไม่มีข้อมูลข่าวสารที่เชื่อมโยงถึงครับในในข่าวของทางการตำรวจสามสารกองบัญชาการรักษาความมั่นคงในภาคสี่ส่วนหน้านะครับทุกส่วนมาเพื่อที่จะ
อืม ครับ
สร้างความเจริญและสร้างความ เข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนครับยังไม่มีข้อมูลที่จะเชื่อมโยงถึงครับตอนนี้ครับ
อืม
คงจะเป็นการ ก่อเหตุ เหมือนที่เขาเคยกระทำนะครับเพื่อสร้างความเป็นตัวตนนะครับ
อ่า ครับ
ที่เราเป็นการเชิงรุกแล้วก็ดำเนินการด้านการเมืองครับ
อืม
อ่าครับตอนนี้จะมีการเพิ่มกำลังเพื่อเฝ้าระวังตามจุดต่างๆมากน้อยแค่ไหนครับท่านครับ
ในการดำเนินการนะครับก็คงจะมีการ ทบทวนมาตรการนะครับว่าเราเราจะต้อง ดำเนินการในจุดไหนบ้างครับนะครับในจุดที่ได้ก่อเหตุครับในการทบทวนมาตรการเนี่ย วางไว้อย่างรัดกุมครับแต่ว่าคงจะต้องดูว่าจะต้องเวทไปที่จุดใดครับเราต้องมีการวันนี้จะมีการประเมินกันอีกเยอะครับนะครับ
ครับ
ก็พูด
สุดสุดท้ายครับท่านในส่วนของประชาชนในพื้นที่ตอนนี้จะต้องมีการเตรียมตัวหรือว่าปฏิบัติตัวยังไงบ้างดีครับ
ก็อยากจะขอความรู้จากพี่น้องประชาชนครับนะครับว่า ท่านด้วยช่วยกรุณาเป็นหูเป็นตาให้กับราชการครับท่านเห็น บุคคลผิดปกตินะครับ
ครับ
สิ่งผิดปกตินะครับหรือการพาหนะผิดปกตินะครับก็ขอความกรุณาแจ้งมาทาง หน่วยงานความมั่นคงได้ทันครับหรือถ้าท่านคิดไม่ออกนะครับหมายเลขหนึ่งสามสี่หนึ่งนะครับเป็นศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉินของกองในการรักษาความมั่นคงในภาคสี่ส่วนหน้าครับยี่สิบสี่ชั่วโมงครับหรือหมายเลขหนึ่งเก้าหนึ่งครับถ้า
อ่า หนึ่งสามสี่หนึ่งนะครับ
หนึ่งสามสี่หนึ่งนะครับ
ครับหนึ่งสามสี่หนึ่งครับของกองในการรักษาความมั่นคงในภาคสี่ส่วนหน้าครับยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ครับ ครับ
ครับ
แต่รู้สึกความ
ครับ
ได้ครับ
ชื่นใจจากทุกคนร่วมมือกันครับ
ครับ
ครับขอบคุณท่านพันเอกยุทธนามนะครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดี
ขอบคุณครับท่านยุทธนามเพชรม่วงนะครับรองโฆษกกอรมนภาคสี่ส่วนหน้านะครับท่านก็ยืนยันแล้วหนึ่งสามสี่หนึ่งนะครับแจ้งได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็กำลังเนี่ยรัดกุมแน่นอนอาจจะต้องกระจายกำลังไปส่วนไหนมากส่วนไหนน้อยเนี่ยเขามีจุดเสี่ยงจุดที่ต้องเฝ้าระวังอยู่แล้ว
ขอบคุณครับท่านครับ อืม ครับ ก็คือให้ประชาชนช่วยกันเป็นหูเป็นตากันอีกอีกครั้งหนึ่งด้วยสำหรับเหตุการณ์เมื่อคืนโดยสรุปก็คือ
อ่าใช่ อืม
น่าจะเป็นการปั่นป่วนเพราะว่าดูจุดที่ไปก่อเหตุเนี่ยจะเป็นลักษณะการทำให้ไฟฟ้าดับ
ครับ สร้างสถานการณ์ด้วย
ไปที่เสาไฟฟ้านะแล้วก็เป็นการเผายางนะครับเพื่อที่จะแสดงตัวตนของกลุ่มไหนซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะระบุแน่ชัดได้
เออ เผา ครับ อ่าท่านน่าจะมีข้อมูลอยู่แล้วแหละนะฮะ
ฮะ